รีวิวทริปเกาะล้าน สามวัน สองคืนแบบสั้นๆนะครับผมเลือกขึ้นรถไฟที่หัวลำโพง รถออกเวลา หกโมงห้าสิบห้านะครับ ค่าโดยสารคนละ สามสิบสอง บาท เสร็จแล้วมาลงสถานีพัทยานะครับ ต่อรถตู้มาแหลมบาลีไฮ เสร็จแล้วเราสามารถนั่งเรือข้ามมาที่เกาะได้ ทั้งเรือช้านะครับ เป็นเรือใหญ่มีรอบนะครับ ต้องเช็ครอบ ถ้าใครไม่อยากรอรอบก็นั่งสปีดโบ๊ทนะครับ มาลงที่หาดตาแหวน หรือว่าจะไปลงที่ท่าหน้าบ้านแล้วต่อรถมาก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ระหว่างรอห้องพักผมก็ลองสั่งอาหารมาทานนะครับ ที่พักริมหาดผมเลือกเป็นตาแหวนบีชนะครับ เพราะว่าสะดวกสบาย ที่พักก็โอเคนะครับ สะอาดสะอ้านสวยงาม ห้องขนาดกระทัดรัดไม่ใหญ่มากนะครับ มีบริการอาหารเช้าเรียบร้อย บริเวณหาดตาแหวนก็จะเป็นหาดสำหรับท่องเที่ยวเล่นน้ำได้นะครับ มีเรืออยู่ประมาณนึง แต่ตอนเย็นก็จะสงบมากนะครับ บรรยากาศดีมากๆเลยนะครับ แล้วก็มีร้านอาหารยามค่ำคืนนะครับ บรรยากาศสวยมาก ใครมาก็ผมก็อยากแนะนำให้ลองพักค้างคืนสักคืนนึงนะครับ จะได้สัมผัสกับบรรยากาศยามค่ำคืนที่หาดนะครับ มีมีดนตรีสดนะครับ มีอาหารบริการ เช้าวันรุ่งขึ้นผมก็มีเวลาทั้งวันนะครับ โชคดีมากนะครับ อากาศดีผมเช่ามอไซค์ไปตามจุดต่างๆนะครับ อาจจะถ่ายรูปไม่ได้เยอะนะครับ เพราะว่า ทางค่อนข้างวิบากนิดนึงนะครับ เพราะว่าเป็นเป็นทางเขาเป็นอะไรอย่างนี้นะครับ ผมก็แวะไปตามหาดต่างๆนะครับ อันนี้เป็นหาดนวลนะครับ เป็นหาดที่ผมว่า กึ่งๆเป็นหาดลับนะครับ เพราะเป็นหาดเล็กๆ แต่ว่าน้ำใสมากนะครับ ถ้าไปถึงก็ อดใจเล่นน้ำกันไม่ได้แน่นอนนะครับ เสร็จแล้วก็แว้นมาต่อนะครับที่หาดตายาย หาดนี้ไม่ค่อยมีต้นไม้นะครับ ร้อนมากนะครับ แต่ว่ามีโขดหินเก๋ๆนะครับนี่นะครับ บรรยากาศหาดก็จะคล้ายๆกันนะครับ น้ำจะใสทุกที่อยู่แล้วนะครับ เพราะว่าเป็นบนเกาะนะครับ คือสวยทุกหาดนะครับ ต่อไปเป็นหาดสุดท้ายที่ผมชอบมากที่สุดคือหาดแสมนะครับ หาดนี้จะกว้างมากๆเลยนะครับ แต่ว่าต่างจากหาดตะแหวนคือมันสงบนะครับ แล้วก็ไม่มีเรือ เป็นหาดที่ผมรู้สึกว่าเออถ้าเกิดผมมาคราวหน้าผมจะเลือกมาที่หาดนี้นะครับ ดูสิครับหาดกว้างใสน้ำใสหาดทรายสวย แล้วก็ไม่มีเรือไม่ค่อยมีร้านค้าให้วุ่นวายนะครับ เหมาะแบบ บรรยากาศดีมากๆ ขากลับอีกวันหนึ่งผมก็นั่งมอไซค์วีนมาลงที่ท่าหน้าบ้านนะครับ แล้วต่อสปีดโบ๊ท เสร็จแล้วก็ต่อรถมินิบัสกลับกรุงเทพนะครับ